สอง ที่นั่งค่ะ คราวนี้มาดูแท็กซี่อากาศกันอีกสักลำหนึ่งนะคะ เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานในอเมริกาค่ะ ลำนี้มีชื่อว่า Lilium Jet นะคะ เป็นแท็กซี่อากาศพลังงานไฟฟ้าขนาด ห้า ที่นั่ง เป็นผลงานของบริษัท Lilium Aviation เป็นบริษัทสตาร์ทอัพไฟแรงจากเยอรมันค่ะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตไฟฟ้ากว่า สามสิบหก ตัว ทำให้การลงจอดทั้งขึ้นและบินในแนวตั้งและนอน ทำได้อย่างเรียบเนียน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ยาวกว่า สามร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ จุดเด่นอื่นๆที่น่าสนใจของ Lilium Jet ก็จะมีเรื่องของความเงียบค่ะ ที่เงียบมากกว่าเฮลิคอปเตอร์ถึง หกเจ็ด เท่าด้วยกัน และใช้เวลาเดินทางไปยังจุดหมายได้เร็วกว่ารถยนต์ถึง สี่ เท่ามีอัตราค่าบริการพอๆกับรถแท็กซี่ปกติ และใช้เรียกบริการผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ โดยจากการอัปเดตล่าสุดระบุว่าทางบริษัทจะสร้างศูนย์กลางการขนส่งขนาด ห้าหมื่นหกพัน ตารางฟุต ที่เลคโนนาในออร์แลนโด ฟลอริดาค่ะ บริษัทสตาร์ทอัพเจ้านี้เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่น่าจับตามองมากๆนะคะ เพราะว่ามีเบลลี่กิฟฟอร์ดค่ะ บริษัทด้านการลงทุนเก่าแก่จากสกอตแลนด์ ร่วมลงทุนให้ถึงกว่าพันล้านบาทด้วยกัน ซึ่งบริษัทนี้นะคะมีหุ้นใหญ่เป็นอันดับที่สองใน เทสลา รองจากตัวของอีลอน มัสก์ด้วยค่ะ มาดูอีกสักคันนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Robo Taxi หรือว่าแท็กซี่ขับเคลื่อนอัตโนมัติจาก Amazon เว็บไซต์ e-commerce รายใหญ่ของโลกค่ะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่ชาร์จครั้งเดียวก็วิ่งได้นานทั้งวันทั้งคืนนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้ สี่ คน นั่งแบบหันหน้าเข้าหากันค่ะ ตัวรถมีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิ้ว วิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบบังคับเลี้ยว สี่ ล้อ ชูจุดเด่นเรื่องของถุงลมนิรภัยที่จะทำงานได้ทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ผู้โดยสารทุกคนจึงมั่นใจได้ในความปลอดภัย นอกจากนี้ตัวรถยังได้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ LiDAR เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยในการนำทางค่ะปัจจุบัน Amazon ได้ทำการทดสอบรถรุ่นนี้ในหัวเมืองใหญ่ๆของอเมริกา เช่น ลาสเวกัส ในรัฐเนวาดา แล้วก็ซานฟรานซิสโก รวมถึง ฟอสเตอร์ซิตี้ ในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ โดยจากรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ก็ระบุว่า Amazon จะไม่มีการวางแผนขายรถคันนี้ค่ะ แต่วางแผนที่จะให้บริการรับส่งสาธารณะตามเมืองต่างๆแทน ปิดท้ายกันที่ประเทศจีนนะคะ สร้างความฮือฮาสะเทือนวงการเทคและยานยนต์กันไปหมาดๆในเดือนนี้ค่ะ กับการเปิดให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับชื่อว่า AutoX Robotaxi โดยหลังจากที่บริษัท AutoX ผู้พัฒนาได้ทดสอบเป็นเวลา หก เดือน ในตอนนี้บริษัทก็พร้อมให้บริการแท็กซี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบแล้วในเมืองเซินเจิ้น รวมถึงเมืองเซี่ยงไฮ้กว่า หนึ่งร้อย คันด้วยค่ะ แล้วก็มีที่อยู่ในช่วงของการทดสอบอีก ห้า โครงการในเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะคะ รวมไปถึงที่สหรัฐอเมริกาค่ะ จากภาพจะเห็นได้เลยนะคะว่า AutoX นั้นสามารถขับเคลื่อนบนถนนได้อย่างคล่องแคล่ว รับส่งผู้โดยสารได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์มาคอยควบคุมแต่อย่างใดค่ะ